AML Box สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบไขควงกระแทก 2 พี่น้อง ตัวนี้เป็น DeWALT DCF850 ตัวนี้เป็น Stanley Fat Max ไอตัวเนี้ยเป็นพี่แต่จะตัวเล็กกว่า เพราะว่าเป็น Atomic Series ในขณะที่ตัวเนี้ย Stanley เนี่ยเป็น V20 Series เนาะก็คือ Atomic Series เนี่ย DeWALT เขาจะเน้นให้มันเล็กเบาคล่องตัว ในขณะที่ V20 เนี่ย Stanley จะเน้นให้มันเป็นตัวเรือธงตัวท็อปเนาะไม่ได้ในเรื่องความเล็กสเปคคร่าวๆเนี่ยตัวเนี้ย205 นิวตันเมตรเล็กๆอย่างเงี้ย205 นิวตันเมตรนะครับส่วนตัวเนี้ย190 นิวตันเมตรเรื่องแรกมาดูความนิ่งของหัวจับก่อนหัวจับเป็น Quick Release Hex Chuck เหมือนกันเนาะดูนะอันนี้อยู่ที่โหมด 1 ทั้งคู่นะครับ850ก่อนอาจจะมีสายๆหน่อยอันนี้ Fat Max Fat Max นิ่งกว่านะลองสลับดูว่ามันไม่ได้เป็นที่ดอกไขควงเห็นไหม Fat Max นิ่งกว่าเนาะตัวเนี้ยที่เห็นสายๆเนี่ยไม่ใช่ความผิดปกตินะครับมันเป็นของมันนี้แหละแล้วก็ความนิ่งที่ต่างกันตอนกดเล่นๆเนี่ยเวลาใช้งานจริงไม่มีผลนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงเราต้องเอาหัวตัวเนี้ยไปกดเข้าที่หัวสกรูอยู่แล้วเนาะอันนี้เทียบให้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับอีกอย่างนึงคือลืมบอกทั้งคู่เป็นไร้แปรงถ่านเหมือนกันเนาะ brushless นะครับเรื่องความนิ่งผ่านไปเนาะทดสอบไปดูจริงๆมันไม่มีผลต่อการใช้งานหรอกต่อไปเมื่อกี้จะสังเกตว่า Fat Max อะหมุนเร็วกว่าเนาะ Fat Max หมุนเร็วกว่าเพราะว่าตามสเปคแล้ว Fat Max อะที่โหมด1อะมันอยู่ที่ 1,300 RPM ในขณะที่ 850 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,000 RPM Fat Max หมุนเร็วกว่าอยู่ประมาณ 300 รอบต่อนาทีนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูโหมด2ดูสเปคกันดูสเปคโหมด 2 เนี่ยทั้งคู่ของ 850 อยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีในขณะที่ตัว Fat Max เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 2,600 รอบต่อนาทีโหมด 2 เนี่ยตัว 850 จะเร็วกว่าละปรับเป็นโหมด 2 เหมือนกันทั้งคู่ปรับโหมดข้างล่างเหมือนกันเนาะดูนะพอ 2,800 กับ 2,600 เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับมันจะผมแยกไม่ออกอ่ะไหนๆก็มุมนี้ละมี LED 3 ดวงเหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็โหมด 3 ตามสเปค บอกว่าไงนะ โหมด 3 ตามสเปค ตัว 850 บอกว่า 3,250 รอบต่อนาที ในขณะที่ตัว Fat Max เนี่ย 2,900 รอบต่อนาที เห็นไหมว่าที่โหมด 1 Precision Mode เนี่ย ตัว Fat Max จะรอบสูงกว่านะครับ แต่ว่าพอเป็นโหมดอื่นๆเนี่ย 850 จะรอบสูงกว่าหมดเลยดูโหมด 3 โหมดบ้าพลังเอาไว้ไปโอลิมปิกเนาะอันนี้เริ่มรู้สึกได้ว่ามีความแตกต่าง เดี๋ยวเราไปลองยิงเข้าสกรูเลยดีกว่า วันนี้เราลองแบบเร็วๆ ผมจะไม่ได้ลองครบทุกโหมดนะครับ ผมจะลองเฉพาะโหมดที่ผมชอบใช้มันจะได้ประหยัดเวลาก็คือโหมด 1 หรือ Precision Mode ที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน มาดูกันตัวนี้ 1,000 รอบต่อนาที ตัวนี้ 1,300 รอบต่อนาที เอาแบบคร่าวๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอจริงจังเดี๋ยวผมตามมาอีกที วันนี้เอาแบบเร็วๆก่อน เริ่มที่น้องก่อนแล้วกัน Stanley Fat Max โหมด 1 Precision Mode ดูนะ ป้ายโอ้โห แรงมากอะ่ะ เอ๊ะ หรือมันไม่มี Precision หรือมันไม่มี Precision Mode มันเป็นแค่โหมด 1 ผมยังไม่ได้อ่านคู่มือนะ ผมเปิดกล่องมาแล้วก็ซัดเลยนะครับ มาคราวนี้มาดูตัวนี้ โหมด 1 Precision Mode DCF850 ไปประมาณนี้เนาะ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า Fat Max ไม่มี Precision Mode นะครับ ผมเข้าใจผิดไปเอง มีแค่โหมด 1 2 3 ไว้ปรับความเร็วรอบ ไม่เหมือน 850 หรือ 887 ที่มี Precision Mode หรือถ้าเกิดผมเข้าใจผิดยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์เพิ่มได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกกันเนี่ยของมาถึงผมก็แกะกล่องซัดเลย ยังไม่ได้อ่านคู่มือไม่ได้ดูรีวิวคนอื่นนะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนรีบ <laughs> สวัสดีครับอ๋อลืมเช่นเคยเดี๋ยวมีคนถามอีก มีขายที่ไหนก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ร้านที่มีขายนะครับ ที่คำบรรยายของวิดีโอ